เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับในวันนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่และตู้กาชาใหม่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ GB ของเราเองนะซึ่งก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับคู่หู เบบูบอยนั่นเองนะครับผมนะ Goku กับเบจิต้าร่างบูจากภาค movie ฟรีเซอร์ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ตอนมาแรกๆในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะผมอยากได้มากเพราะมันด้วยความที่ว่ามันเท่แล้วก็ตอนมันออกมาใหม่อ่ะมันยังเก่งอยู่เพราะตัวนี้ออกมาก่อนของเซิร์ฟ Japan นะครับมันออกมาก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม Worldwide ไง มันก็เลยแบบดูว่ามีความสามารถที่ดูเก่งด้วยแล้วก็เท่มากด้วยนะครับผมก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าผมจะไม่เปิดกาชานี้นะครับผมเพราะว่าจะดองไปรอเปิดตู้ดานบอลฮีโร่แล้วก็ตู้ในอนาคตอย่างเช่นตู้ เบกต้ากับทั้ง LR ตอนปีใหม่แล้วก็ตู้ของ ซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็น movie ภาคใหม่ของดราก้อนบอลแต่เนี่ยไม่รู้จะมาตอนไหนก็ต้องดองต่อนะครับก็เลยบริหารเพชรให้แบบพยายามข้ามตู้ที่แบบไม่จำเป็นต้องเปิดมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยช่วงนี้ผมบอกเลยว่าผมเบื่อเกมมากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เราตื่นเต้นนะฮะ เราก็รู้แล้วว่ามันจะมาในเซิร์ฟเวอร์เราไงเราเห็นในเซิร์ฟเวอร์ Japan ไปก่อนแล้วดังนั้นผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากแต่ก็จะพยายามลงคลิป รีวิวตัวละครเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมีพวกกินิวเขียว ECA แล้วก็ตัวอะไรนะคิงโคดาสไตล์มาด้วยก็เดี๋ยวค่อยทำนะผมทำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้บอกเลยว่าเบื่อเนื่องจากว่ากิจกรรมมันดูแบบไม่ได้ตื่นเต้นอ่ะถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาอ่ะอย่างเช่นดาวันฮีโร่เนี่ยผมอาจจะตื่นเต้นอยู่เพราะตัวละครใหม่มันเข้ากัน2เซฟอาจจะแบบทำคลิปรัวๆอะไรเงี้ยนะก็ตามนั้นนะครับดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปพวกการพูดคุยอัปเดตสั้นๆแล้วกันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะผู้ชมนะ อย่างกิจกรรมของเบต้ากับ Goku นะครับบอกเลยว่าเขาทำรูปปกกิจกรรมสวยมากนะอันนี้กิจกรรมเรามีรูปปกโคตรสวยเลยอะเหมือนกิจกรรมฉลองใหญ่สักอย่างหนึ่งคือรูปปกมันสวยมากนะ รู้สึกไม่โคตรสวยอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษตรงรูปปกสวยดีนะฮะเป็นกิจกรรมขอบคุณนะฮะดกคัง thank you celebration นะฮะ มันก็จะมีเหมือนเดิมพวก login bonus พวก mission พิเศษของกิจกรรมนั้นๆมีตู้มาตู้ Goku Blue นะครับผม Goku Blue เบต้าบูแหละซึ่งตู้ผมขอพามาชมตู้ก่อนนะตู้ใหม่ที่เข้ามาในตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับและโปรโมชั่นมันค่อนข้างจะโอเคที่ว่าเปิด100เพชรเนี่ย การันตีได้ตัวละคร feature เลยมีสิทธิ์ได้ตัวใหม่เลยนะครับภายในแค่100เมตรแต่ต้องมานั่งลุ้นนะไม่ใช่ได้ชัวร์ๆนั่งลุ้นนะครับมันจะเป็น feature ทั้งหมดเนี้ย ให้เราลุ้นกันจะได้ตัวอะไรตั้งแต่ตัวใหม่ข้างตู้ตัวใหม่ แอนดรอยชุด78นี่ก็เพิ่งมาในนั่นไม่ใช่วะ มันเพิ่งอยู่ในตู้อะไรนะเนี่ยตู้นี้เลยยังอยู่เลยเนี่ยกลับมาก็ตู้นี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมโอ้โหอยู่กัน2ตู้ในเวลาเดียวกันโคตรเก่งเลยว่ะ17 18อ่ะซูเปอร์เบต้าเฟเซอร์เหลืองปิวเหลืองจิเลนแดงหมดแล้วมีลุ้น3 4 5 6 7 1ใน7ตัวเยอะเหมือนกันนะ จินเลนแดงนี่ก็อันนี้ใครแบบไม่เคยได้อะถ้าได้มาก็อย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่าอย่างไงมันก็ได้ ECA เพิ่ม เพราะเดี๋ยวตัวมันจะเก่งในอนาคตไงหรือบวกกับว่ามันก็เริ่มหายากแล้วตัวละครเก่าๆเนี่ยมันจะเริ่มหายากมันจะไม่ได้กลับมาบ่อยเท่าไหร่อันเนี้ยกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่า ใครไม่เคยได้ก็ถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นตัวเก็บสะสมไว้รอ ECA แล้วกัน บิวเหลืองเฉยๆไปแล้วนะบิวเหลืองมันตก meta ไปแล้วบิวเหลืองฟิเซอร์เหลืองก็เริ่มจะแบบไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกันนะครับผมนะแต่ก็เก่งอะก็เก่ง stack defense ก็ว่าไปแต่มันก็ล้าสมัยไปแล้วเนาะซูเปอร์เบต้า ไม่รู้ว่ะ ก็ได้อะก็ได้แหละแต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ก็โอเคตัวมันก็โอเคกับฟรีเซอร์แหละผมว่านะฮะแล้วก็17 18นี่ยังเก่งอยู่นะครับได้มาถือว่าดีเลยจากโก้นี่ก็สายหลบเกรดแชนอันนี้โอเค ตัวใช้ได้อยู่ตัวใหม่ก็เก่งนะครับ100 เม็ดเนี่ยคุณสามารถไปลุ้นเสี่ยงได้นะถ้าใครมีงบเยอะเปิดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากเผื่ออนาคตดองเหอะเชื่อผมตู้ใหญ่ๆในอนาคตมีเยอะแน่นอนนะแล้วเดี๋ยวตัวของ Goku เนี่ยมันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะคือถึงแม้คุณเปิดได้อะแบบ 55% น่ะมันจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่ เพราะร่างแรกมันก็ไม่ได้มีคิมาให้ใช่ไหมล่ะร่าง Goku อ่ะ มันก็ต้อง stack อะไรไปก่อนอ่ะ อย่างนั้นเนี่ยมันก็แบบ ตีเบาๆหน่อยให้เป็น 5% นะต้องถ้าจะเอาตีคีได้ต้องเป็นร่างเบต้านะครับแล้วเบต้าพอมันคีได้มันก็ไม่มีเบิ้ลให้มันอีกนะถ้าจะเบิ้ลก็ต้องไปอัพจากกระดานคือมันต้องเป็นตัวละครที่ปลดทางถึงเก่งว่างั้นเถอะต้องปลดทางเอาผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับมาในตู้อนาคตนั่นแหละในอนาคตกลับเป็นตัวละครข้างตู้ค่อยไปลุ้นตอนนั้นก็ได้นะไปเปิดหาตอนนั้นก็ได้น่าจะกลับมาบ่อยอะไรอย่างนั้นก็เดี๋ยว ข้ามได้นะครับไม่ต้องไปเปิดทุกตู้ก็ได้นะจริงๆแล้วอะ ใครมีเพชรจำกัดอะอย่าไปเปิดทุกตู้ถึงแม้จะมีโปรโมชั่นมาล่อตาล่อใจคุณก็ตามอะบางทีอะมีโปรโมชั่นก็จริงนะแต่แบบ เก็บไปเปิดตู้ในอนาคตอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นคนน่ะ แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามนะจริงๆมันเปิดได้คุ้มมันคุ้มที่จะเสี่ยงนะ มันคุ้มที่จะเสี่ยงแต่มันก็ยังเสี่ยงเหมือนเดิมที่จะได้ลุ้นตัว feature นะครับผมแต่ก็ถือว่าคุ้มในจำนวน100เพชรได้ feature มันไม่ได้เหมือนตู้ปกติที่ว่าเปิดกี่เพชรกี่เพชรก็ต้องลุ้นแต่ดวงตัวเองอะไรเงี้ยแต่นี่เขามี feature มาแถมให้ใน multi ที่3คุณก็ไปลองเปิดลุ้นกันได้นะฮะแต่ถ้าใครสามารถหักห้ามใจได้ก็ ดีแล้วนะครับผมข้ามไปเลยตัวนี้ไม่ได้แบบขนาดนั้นเท่าไหร่นะ ผมเคยยืมเพื่อนรีวิวไปแล้วนะในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับไปดูคลิปกันได้นะตัวมันเก่งยังไงก็ไปลองดูมันก็เก่งใช้ได้แล้วก็หลังจากกาชาที่พูดถึงไปนะครับจะมี โปรุนก้าดานบอลแคมเปญกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้กลับมานานมากในเซิร์ฟเวอร์เราก็ให้เราเก็บพอดานบอลกันไปว่านไปนะครับแลกเป็นพวกการ์ดปู่พวกของฝึกอะไรได้ใครขาดแคลนพวกเนี้ยเอาไปแลกได้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตั๋วขอบคุณนะครับตั๋ว gift card อันนี้เอาไว้แลกตัวละครที่ร้านป้าได้ ซึ่งตัวละครที่สามารถแลกได้ก็มีประมาณเยอะมากอะกี่ตัว หลายตัวเหมือนกันนะผมพามาชมก่อนเนี่ยน่าจะแลกได้แบบหลายตัวเยอะ77ตัวป่ะ ประมาณเนี่ยครับแต่ว่าเป็นตัวละครปกตินะ ในนี้ก็มีตัวละครหลายตัวที่เก่งนะถ้ามันได้ EZA แล้วมันก็เก่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่ได้ EZA แล้วเก่งนะครับผมพวกนี้เต็มไปหมดเลย เนี่ยลองไปหาดูได้นะครับตัวแถวๆล่าสุดที่ผมทำคลิปไปก็บูล่าเนี่ยบูล่าเขียวเนี่ยได้ EZA เป็นมันซับดีขึ้นมากอ่ะก็โอเคแลกมาก็ได้ใครไม่เคยมีเอาง่ายคือถ้าเกิดว่าอยากจะแลกก็คือแลกตัวละครที่เราไม่เคยมีก่อนแล้วก็ไล่ความเก่งดูว่ามันเก่งไหมส่วนจะไปจะเป็นการรีหลอด boost นะครับไอหลอดสีส้มๆตอนกดคูณ2อะไรเงี้ยลงดาบจะได้ของ drop คูณ2เนี่ยมันจะลดระยะเวลา1ชิ้นนะเรียกว่าไงหลอด1ขีดอ่ะจากระยะเวลามันต้องรีประมาณ8ชั่วโมงใช่ไหมอันนี้จะเหลือประมาณ4ชั่วโมงแทนก็คือจะรีหลอด boost ได้เร็วขึ้นเอาไว้ฟาร์มได้แบบต่อเนื่องมากขึ้น สามารถฟาร์มเหรียญได้ไวขึ้นฟาร์มลิงก์ได้ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของร้านป้าลดราคานะครับตอนนี้ป้าก็กำลังขายของแบบลดราคากระหน่ำ summer sale ใครสนใจไปลองแลกหาของกันได้นะครับเป็นร้านป้าแล้วก็เรารักร้านป้าแล้วเนาะเข้าทุกวันของซื้อทุกวันของซื้อของขายของป้านี่เราซื้อทุกวันอยู่แหละนะ Dragon Stone ลดราคาอ่าฮะ ดกคัง thank you pack นะครับแพ็คสายเติมมันเองไม่ได้มีอะไรเลยการ์ดปู่ตู้ปู่25เพชร5ใบ ตัวข้างอีเวนต์ใหม่ Goku เบต้านะครับตัวละครจากสไตล์คิงโคให้เราได้ฟาร์มกันนะอันนี้ก็มาแล้วครับที่ผมพูดไปในคลิปฟรีเซอร์สไตล์ตัวก่อน เราต้องรอพ่อเขาเพื่อเก่งอ่ะเนี่ยพ่อเขามาแหละถ้าเอาไปเล่นคู่กันกับฟรีเซอร์จากสไตล์ตัวก่อนเนี่ยน่าจะดีขึ้นเยอะเลยก็เดี๋ยวรอผมทำคลิปคิงโคด่านสไตล์ได้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นด่าน EZA Area ของกีนิวเขียวนะครับมันเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาให้ได้ EZA เพิ่มก็คือกีนิวเขียวตัวนี้ถ้ากับว่าตอนนี้ผู้นำหรือว่าทีมกีนิวของ คนเล่นฟรีอ่ะสามารถจัดทีมกีนิวแบบสายฟรีได้เต็มรูปแบบแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือทีมกีนิวตัวฟรีมันได้ EZA หมดทุกตัวแล้วที่เหลือก็คือแค่ไปหายืมตัวเพื่อนเป็นกีนิวฟ้าก็พอจบนะครับได้ทีมที่แบบโคตรดีโคตรเก่งมาแล้ว1ทีมแบบฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยทำคลิปเหมือนกันตัวนี้ ต่อไปก็เป็นพวกแบบด่าน story เก่าๆของอีเวนต์นะครับกลับมาประมาณนี้ นะส่วนนี้ก็เป็น mission นะเข้ามานะครับในวันที่5นะครับยังไม่เข้ามาตอนนี้นะเข้ามาวันที่5นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น reward boost อุ้ย reward boost จาก3ไป5เหรอจาก3ขีดไป5ขีดใช่ไหมแต่ว่ายังไม่มาวันนี้เราจะเริ่มวันที่6นะครับอันนี้ยังไม่ใช่วันที่6ไงวันที่4ก็จะเพิ่ม boost ให้เราได้เก็บได้เยอะขึ้นนะจาก3ขีดเป็น5ขีดฟาร์มได้ต่อเนื่องขึ้นต่อไปเป็น Ultimate Cat มาวันที่ 7 นะครับด่านเก็บเพชรรายเดือนก็ฟาร์มกันได้ประมาณ30 กว่าเพชร ต่อไปก็เป็นECA Freezer Golden ใช่ไหม Freezer ม่วง วงแหวน ECA นะครับ โอ้โห ผมจำได้ว่าผมทำคลิปแปล skill ความสามารถในเซิร์ฟเวอร์ Japan ไปโคตรนาน เนื่องจากว่ากิจกรรมนี้แม่งถูกทิ้งมานานไง จริงๆอ่ะมันถูกรัดคิวมาหลายรอบนะไอ้คู่ของ Goku เบบูกิจกรรมมันเนี้ย ก็เลยแบบจะดูแบบมันมาช้าหน่อย นะฟรีเซอร์วงแหวนม่วงมาตอนนี้คือไม่ได้ใช้แล้วมั้ง <laughs> จะได้ใช้เหรอ มันจะก็คงได้ใช้บ้างแหละ ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะ ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟ Japan ผมไม่รู้มันได้ใช้งานบ่อยหรือเปล่านะ โอเค ต่อไปก็เป็น Paint Battle นะครับผม รอบที่ 15 มาวันที่ 11 Super Battle Road อันใหม่มาที่ 11 เหมือนกัน ด่าน story เก่าๆกลับมาอีกครั้ง 11 แล้วก็ 12 นี้จะมี mission รายสัปดาห์นะครับไอ้เนี้ย mission รายสัปดาห์นี้ดีได้เพชรเยอะมากนะครับ ก็ไปอย่าลืมฟาร์มวันที่ 12 นะครับ เป็นต้นไป mission แบบ weekend mission อะไรเงี้ยของดีเลย แล้วก็ต่อไปก็เป็น 15 นี้เป็น ด่านฟาร์มของ item support นะครับผม ถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าศึกชิงเจ้าใกล้มาแล้วนะครับ อันนี้เพราะเป็นด่านที่เราให้ฟาร์ม item support ก่อนที่ศึกชิงเจ้าจะเข้ามา แสดงว่าช่วงวันที่ 15 ประมาณเนี้ย ช่วงกลางๆเดือนเนี่ยศึกชิงเจ้าน่าจะมาปะน่าจะใช่ นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดูกลางๆนะไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ECA ก็ฟรีเซอร์นั่นแหละฟรีเซอร์วงแหวนม่วงกาชาใหม่ตัวใหม่ก็เป็น Goku เบบู แต่ว่า part 2ใช่ไหม มันจะมี LR part 2มานี่หว่าไอ LR Golden Freezer อะ LR Golden Freezer ฟ้าไอตัวเนี้ยเก่งเว้ย แต่มันไม่ใช่เป็นตัวแบบมีตู้โปรโมชั่นไงเป็นตู้ LR แต่ตัวเก่งนะอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เอาเข้ามาตอนไหนก็น่าช่วงกลางเดือนนั่นแหละกลางเดือนนะครับรอชมกันได้ตัวนั้นเก่งมากนะฮะเก่งมากๆเป็นสุดยอดสายแทงของทีมและของเกมเลยก็ว่าได้สำหรับฟรีเซอร์ฟ้า LR Golden แต่ไม่มาตอนนี้นะมันจะมาเข้ามาหลังจากกาชานี่แหละมั้ง ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะเปิดกาชานี้ก็ขอโชคดีนะขอให้ได้ฟีเจอร์เป็น Goku ตัวใหม่เลยนะเปิด100เพชรพอแนะนำอย่าไปเปิดเกิน100เพชรนะครับไม่ดีแน่นอนนะ คือคุณเปิดได้อยู่แล้วแต่ว่าในอนาคตคุณเนี่ย การบริหารเพชรมันจะแย่ไงแล้วแบบ มันจะแบบมีสิทธิ์เปิดตู้อื่นได้น้อยลงแล้วพอคุณเปิดได้น้อยลงอ่ะโอกาสได้คุณก็น้อยลงเช่นกันดังนั้นเนี่ยเวลาเปิดอะไรคิดดีๆนะครับถ้าจะเปิดคือแนะนำจริงว่าเปิดให้ครบโปรโมชั่นคือพอแล้วนะอย่าไปเปิดมากกว่านั้นเลยไม่ดีนะฮะ ก็ตามนี้นะครับใครเปิดไปแล้วบ้างได้อะไรบ้างมาลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับผมไม่เปิดนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย